การออกตรวจสถานบริการประเภทสถานบันเทิง ผับ บาร์ อาบอบนวด ร้านอาหารที่มีการแสดงดนตรี เป็นหนึ่งในมาตรการของเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการปราบโควิดจังหวัดบุรีรัมย์หรือ อี โอ ซี หลังทางจังหวัดประกาศเป็นพื้นที่ควบคุมหรือพื้นที่สีส้ม เพื่อใช้มาตรการควบคุมการแพร่ระบาดที่เข้มข้น สั่งปิดสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาด เช่นสถานบันเทิง ผับบาร์สนามชนไก่และสนามมวยเป็นเวลาหนึ่งเดือน เพื่อไม่ให้มีการแพร่ระบาดในพื้นที่ ซึ่งผู้ประกอบการพร้อมปฏิบัติตาม แต่ยังกังวลถึงผลกระทบ
โอ้กระทบมากแน่นอนครับกระทบมากเลยเพราะว่าทั้งพนักงานนี่ก็เยอะ ทางร้านก็กระทบเพราะว่าค่าใช้จ่ายค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟค่าที่เราลงของไว้อะไรเงี้ยครับกระทบแน่นอนกระทบเยอะมาก
อืม
ใช่ครับ
ผลกระทบนี่สักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะถ้าพี่ว่า
โอ้กี่เปอร์เซ็นต์ ก็เยอะเลยอะครับ <laughs> ตีตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างยากแต่ว่ากระทบเยอะมากครับ
ในกรณีนี้อยากให้รัฐบาลเขาชดเชยยังไงบ้าง
แต่ก็เยียวยาเลย
อยากให้ อยากให้เยียวยายังไงบ้างก็ อาจจะเป็น
พนักงาน
พนักงานด้วยส่วนหนึ่งเพราะมันต้องลงทะเบียนยังไงอาจจะค่อนข้างยากหรือไม่ก็อาจจะเป็นพวกค่าน้ำค่าไฟอาจจะให้ลดสถานประกอบการให้หน่อยหรืออะไรประมาณนี้
สำหรับร้านอาหารและเครื่องดื่มที่มีการแสดงวงดนตรี แม้ยังเปิดได้แต่งดการแสดงดนตรีสด และต้องลดจำนวนโต๊ะเพื่อเว้นระยะห่าง ผู้ประกอบการมองว่าทำให้รายได้ลดลง จึงอาจต้องลดจำนวนลูกจ้าง หากแบกรับภาระค่าใช้จ่ายไม่ไหว ขณะที่กลุ่มนักดนตรีและนักร้อง เป็นอาชีพที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด แทบไม่มีงานไม่มีรายได้ แต่ยังไม่มีความชัดเจนถึงมาตรการเยียวยาคนกลุ่มนี้
แหละเขาออกอะไรมาแต่ว่ามันก็ต้องมีมาตรการเยียวยา
ผมพร้อมปฏิบัติตามครับแต่ถ้า ใช่ถ้าสิ้นเดือนปุ๊บสิ้นเดือนอ่ะพี่ลองนึกภาพนะสมมติสิ้นเดือนอ่ะค่ารถค่าบ้านเออค่าโรงพยาบาลแม่ค่าอะไรก็แล้วแต่มันตามมาคนไม่มีรายได้มันเครียดนะพี่ ผมพูดถูกไหม ใช่ป่ะแต่ถ้าคนไม่มีรายจ่ายหาแค่ข้าวกินไปวันๆน่ะ ไม่มีใครเครียดหรอก ใช่ป่ะสมมติพักหนี้หนึ่งปี ไม่ต้องจ่ายค่าบ้านไม่ต้องจ่ายค่ารถหาแค่ค่าข้าวกินต่อวัน ไม่มีใครเครียดหรอกพี่เพราะว่าอย่างผมไงผมเลี้ยงลูกน้องได้อยู่แล้วถ้าผมไม่ต้องมีหนี้จ่าย ถูกป่ะสิ้นสิ้นเดือนมาโอ้โห สารพัดค่า
อืม
ถ้ามันหยุดตรงนั้นได้เหรอ ผมเลี้ยงลูกน้องสามสิบคนผมเลี้ยงได้อยู่แล้ว
อืม
เลี้ยงแค่ข้าวอย่างเดียวผมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
แต่พี่กังวลไหมว่าสถานการณ์มันจะ
กังวลสิครับ
รุนแรงกว่านี้แล้วมันจะถึงขนาดต้องปิดเลย
กังวลสิครับ แต่ ของที่นี่ดีตรงไหนของที่นี่ถ้าไม่ได้เปิดเขาไม่เก็บค่าเช่า
การที่เราไม่อยากให้มีการนำเข้าเชื้อ
แม้จังหวัดบุรีรัมย์จะยังไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในช่วงการระบาดรอบใหม่ แต่การใช้มาตรการที่เข้มข้นก็ได้รับการยอมรับจากประชาชนส่วนใหญ่ ที่คาดหวังว่าจะทำให้จังหวัดปลอดผู้ติดเชื้อ และจะส่งผลดีต่อการควบคุมการแพร่ระบาดในระยะยาว